ฮวงจุ้ยชัยภูมิมีความสำคัญครับ หลายคนนะครับที่อาจารย์ไปดูก็รู้สึกว่าเศร้าเลยนะครับ คือเขาให้ราคานะฮะกับสินแสหน้าไทยๆแบบเนี้ย น้อยมาก ผมตั้งราคาไว้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาแบบราคาหลักพันสมมตินะฮะหรือหลักหมื่นเขาก็จะเอาร้อยเก้าเก้าให้ได้อย่างเงี้ยครับ คือเขาให้ให้ราคาน้อยที่สุด จริงๆรู้ไหมครับว่าสินแสเนี่ยมีความสำคัญที่สุดก่อนที่คุณจะซื้อบ้านสถานที่ชัยภูมิสี่แยกสามแยกตรงไหนที่มันเหมาะสมกับธุรกิจของคุณมันโตเร็วกว่า แต่บางครั้งบางคนผมบอกให้ราคาน้อยมาก แต่ผมเจอมาเยอะครับ พังคลืนมาเยอะแล้วครับพังคลืนเลยเพราะอะไรนะครับไปไม่รอดธุรกิจหลายเจ้าแล้ว ผมเก่งผมเรียนมาสายของผมเรื่องตัวเลขอะไรก็ว่ากันไปสารพัดนะครับเรื่อง เรื่องการธุรกิจของผมผมเรียนมาใช่ครับมันก็สายใครสายใครจริงไหมครับ เอ่อสินแสเองก็ไม่สามารถขับเครื่องบินได้สินแสเองก็ไม่สามารถไปเป็นนายกรัฐมนตรีได้เพราะไม่เรียนสายนี้มาจริงไหมแต่สายของอาจารย์คือเรียนในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของการดูสถานที่ดูบ้านร้านค้าสำนักงานที่อยู่อาศัยทำไมเจ้าสัวหรือคนจีนที่มาอยู่เมืองไทยเห็นไหมฮะตอนนี้เขาเปิดประเทศ จีนเข้ามาอยู่เนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่าตรงไหนก็มั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองแล้วเป็นก้อนใหญ่ๆเขาจะอยู่เป็นหมู่ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วเขาจะดูฮวงจุ้ยทิศทางของเขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมซื้อซื้อยกเลยยกเซตเลยเห็นไหมครับแล้วเขาทำรวยไหมรวยและจะมาขายของออนไลน์เห็นไหมฮะตอนนี้บุกเข้ามาในประเทศไทยแล้วครับแล้วสถานที่ตั้งชัยภูมิเขาดูหมดเลยครับให้สินแสดูก่อนว่าเหมาะสมไหมทำแล้วจะสำเร็จไหมดีไหมเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วก็ให้ราคากับสินแสมากให้ความสำคัญกับสินแสมากแต่เมืองไทยไม่ให้ความสำคัญกับสินแสนะครับเช่นเราจะสร้างบ้านก็จะไม่ให้ความสำคัญกับ พราหมณ์หมอดูนะครับที่เขาดูวางของเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางไปนะแต่งชุดขาวเสาเอกก็ว่ากันไปให้คุณค่าตรงนั้นมากกว่า แต่กลับกลายเป็นว่าชัยภูมิสถานที่ทิศทางนั้นภาพใหญ่ๆไม่ได้ดูเลย นะครับอันนี้สำคัญฮะฝากมาถึงลูกศิษย์ลูกหาด้วยเพราะว่าผมเองมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะที่มาทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จเยอะมาก และแต่ละคนนั้นก็ดูฮวงจุ้ยก่อนซื้อก่อนสร้าง ก่อนซื้อนะฮะก่อนสร้างด้วยนะครับถือว่าดีกว่านะครับเนาะเอามาฝากกันนะครับตอนนี้นะครับว่าทำไมคนจีนจึงมากันลุมล้อมไปทั่วโลกทั่วที่ไหนเขาไปเจริญหมดเพราะเขาให้คุณค่าให้ราคากับสินแสแต่ของไทยเนี่ยเห็นหน้าไทยๆแบบนี้ไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาแล้วก็จะดูร้อยเก้าเก้าอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้จริงไหมล่ะครับเพราะตำราเขาเรียนมาเยอะนะครับแล้วก็ใช้เรียกว่าในการดูเนี่ยมานานพอสมควร ฉะนั้นหลายคนพอมาทำธุรกิจพังแล้วก็มาตีอกชกลมแล้วไม่ไหวแล้วยังเงินให้สินแสไปแก้ตอนหลัง อืมไปตั้งสิงมั่งไปตั้งกระจกนู้นไปตั้งสิงขับดาบมั่งแก้ท่าสีนู่นมันแก้ไม่ได้หรอกครับถ้าคุณไม่ดูชัยภูมิตั้งแต่แรก มันแก้ไม่ได้ครับต้องดูชัยภูมิกับว่าทิศทางนั้นมงคลกับคุณหรือไม่อยู่ตำแหน่งไหนของประเทศหรือจังหวัดนั้นๆเจริญสี่แยกสามแยกตรงไหนเข้ามาก่อนนี่คือความสำคัญนะครับทุกคนครับไปแล้วครับจากกระผมอาจารย์โรจน์พารวยก็ฝากเรื่องนี้นะครับนักธุรกิจที่เรามีเงินกระสุนเยอะจริงใช่แต่มันก็หมดได้นะครับถ้ามันพลาดเป้านะครับแต่ถ้ากระสุนน้อยแต่ถ้าเราวางให้ดีๆมีค่าแน่แต่ที่ผมพูดวันนี้ไม่ใช่น้อยใจแต่มาพูดให้ฟังนะครับว่าบางครั้งบางคนให้คุณค่าราคากับสินแสแบบหน้าไทยๆเนี่ยน้อยเกินไป นะครับประมาทในวิชานะครับหรือประมาทในเรียกว่าสถานที่นั้นด้วยว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับฉะนั้นอย่าประมาทนะครับเพราะว่าถ้าเกิดวางผิดชีวิตเปลี่ยนทันทีเลยธุรกิจหลายร้อยล้านก็พังได้เชื่อผมครับไปแล้วครับจากกระผมอาจารย์โรจน์พารวยอย่าลืมช่วยกดหัวใจกดแชร์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยทำมาค้าขึ้นเจริญเจริญวันนี้สวัสดีครับ